สวัสดีค่ะ ก็คือรอบที่แล้วอ่ะเราได้ทำการ recap เพลงยอมจำนนฟ้าดินไปของโรงเรียนยุพราชในรายการชิงช้าสวรรค์แล้วก็เป็นเพลงอะไร สวัสดีค่ะ ก็คือรอบที่แล้วว่าเราได้ทำการ recap เพลงยอมจำนนฟ้าดินกับรอบพี่ที่ป่าช้าไปเป็นโชว์จากโรงเรียนยุพราชที่มันเป็นแบบว่าโชว์จากตำนานเรื่องเล่าแม่บัวบานจากจังหวัดเชียงใหม่เนาะซึ่งมันทำถึงมันจึงมันเป็นการวางองค์ประกอบศิลป์ที่เลิศมากเลยแล้วเราอยากทำ recap เพราะว่าเฮ้ยถึงแม้เราจะเคยดูแล้วนะแต่เราอยากเอามาบอกทุกคนว่าเฮ้ยงานศิลปะมันล้ำค่าเลอค่ามันมีคนที่คิดโชว์อะไรแบบนี้อยู่ในเมืองไทยอ่ะคือมันเลิศอ่ะก็เลยอยากมาบอกต่อมาโชว์ต่อก็คือไปดูกันเลยค่ะ เอ้าทำไมสั่น แป๊บนึง นักดนตรีแต่งเป็นผีด้วย
ปัก เทียนลงดิน
Oh my gosh แกดู
ยืนยันสาบาน ใคร ผิดคำมัน
หืม เปิดตัวมาทำถูกมากเลยอ่ะ
ผู้นั้น ต้อง ตาย
นี่คือการเปิดตัวที่ทำถึงมาแล้วทำถูกมากมันเล่นกับจังหวะทุกอย่างมัน หืม โอ้ยดูดิแกดู เฮ้ย คิดโชว์ได้ไงอ่ะ ขนาดเนี้ย เอาเลย
พนมเอ๋ย พนมมือไหว้เทพไทย
พนมมือ
เทวาที่ปกปัก
มัน มันรู้สึกถึงการพนมมือจริง
รักษา อยู่อาณาเขตแขวงแห่งนี้ ลูกมาสาบานท่านจงเป็น
ๆท่าโคตรสวยอะคนคิดีท่าคือ
สักข เราสองจะมีรักเดียวต่อกัน
ใคร
ใคร
เนาะ
หนอ ใคร ผิด คำสัญญา
ท่าสวยมากอะแดนเซอร์
นอกใจ ขึ้นมา
ก็คือส่ง
อย่าเมตตาให้ลงโทษไท
นักแสดง
ปักเทียนลงดิน
นักแสดงมาเต้นด้วยดูดิคิดดู
ยืนยันสาบาน
เป็นผีอะแล้วมาเต้นอีกอะ
ใครผิดคำมั่นผู้นั้น ต้อง ตา
อย่ามาผิดคำมั่นสัญญานะ
ย
แต่
แล้วเธอก็ผิด
ดูดิ
คำสา บานเธอนอกใจฉัน แล้วหันไปเอาคน ใหม่ ไม่เคยเกรงกลัวคำที่พูดไว้
เป็นการโยนแบบว่า
ก็รอวันตา
เหมือนแบบ
ย
ฉันจะเข้ามาครอบงำจิตใจเธอนะ
แล้ วกัน ให้ธรณีสู่คนบดีจำหายไป
เป็นการที่เหมือนใช้เวทมนต์อะเหมือนใช้พลังอะอะไรสักอย่างอะดึงเข้ามา
ให้ท้องฟ้า ยิ่งใหญ่ พาหัวใจคนผิดคำมัน ให้ฝนกรดรดผิวคนลวงถูกทวงทิ้งในไฟ
เขาสิงผู้หญิง
โล กัน ให้เจ็บกว่าฉันพันเท่าไปเลยโทษฐานที่ผิดสัญญา
คือแบบว่าเหมือนแบบ เป็น เหมือนเราเล่นตุ๊กตาที่มันแบบชักใยชักใยอยู่เบื้องหลังอะ โห ถ้าดูรายการชิงช้าสวรรค์จริงๆจะรู้ว่าไม่มีใครเอากองมาไว้ตรงนี้หรอก มันคือรถมันคือคิดแหวกแนวมันคือ ดนตรีโคตรเพราะอะ โอ้ยท่าสวยมากเลยเมื่อกี้โอ้ย my god เป็นผีที่ท่าสวยมากอ่ะ โอ้ย โห แล้วเธอ
แล้วเธอก็ ผิดคำสา บานเธอนอกใจฉัน แล้วหันไปเอาคน ใหม่ ไม่เคยเกรงกลั
โห
ว คำที่พูดไว้ ก็รอวันตา
แต่นี่ก็ดาร์กไปเนาะโอ้ย
ย
น่ากลัว
แล้วกัน ให้ธรณีสู่คนบ่ดีจำหายไป
อืม
ให้ท้องฟ้า
มันตกกับเนื้อเพลงอะเนาะให้สุดให้ธรณีสูบให้
ยิ่งใหญ่ พาหัวใจ
นี่ดูแพงหน้าใหญ่เลยกรรมการ
คนผิดคำมัน
ผู้เทียม
ให้ฝนตรดรดผิวคนลวงถูกทวงทิ้งในไฟ โลกกัน ให้เจ็บกว่าฉันพันเท่าไปเลย โทษฐานที่ผิด
ถูกแต่มันก็ คิดว่าโชว์ดีมากเลยตอนเปิดมาดีแบบดีแต่รู้สึกว่าเนื้อเรื่อง dark ไปนิดนึง แต่ก็เป็นงดงามและศิลปะที่เลิศ ดนตรีเพราะมากอ่ะท่าเต้นสวยมาก กินของเส้น คือ นักดนตรีอะแต่งเป็นผีทุกคนแล้วก็คือยังคือทำเล่นดนตรีได้เพราะมากอ่ะ อันนี้ก็คือแบบกินของเส้นเนาะคือรอบที่แล้วว่าโรงเรียนยุพราชคือทำเป็นแบบว่า เป็นยังไงนะเป็นผีอะเป็นแบบว่า คือเป็น ยอมจำนนฟ้าดินเสร็จแล้วก็ไปรอพี่ที่ป่าช้าคือ อันเนี้ยคือภาคต่อของรอพี่ที่ป่าช้าคือนะอุ้ยเพิ่งเห็นหน้านักแสดงเนี่ยคือ stop ไว้ใช่ไหมแล้วแบบเพิ่งเห็นว่า ใส่คอนแทคเป็นสีแดงด้วย เพิ่งเห็นนะใกล้ๆนะเนี่ยขนาดดูหลายรอบละก็คือแบบ คือมันเป็นภาคต่อของรอบที่แล้วคืออาฉันมารอพี่ที่ป่าช้าปุ๊บ ตอนรอพี่ที่ป่าช้าก็เห็นว่าผู้ชายนักแสดงคนเดิมเลยไปมี แฟนใหม่ก็คือตอนแรกอะเป็นแม่บัวบานใช่ไหมก็คืออะ ผู้ชายอะมีชู้อยู่แล้วแม่บัวบานก็เลยตัดสินใจที่จะแบบจบชีวิตลงแล้วคราวเนี้ย ก็เนี่ย เป็นแบบว่าเนื้อเรื่องต่อกันอะ แต่หมายถึงว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ต่อขนาดนั้นอะแต่มันก็แบบ มาแบบเชื่อมโยงกันได้อะแล้วมันก็เชื่อมโยงกับรอบที่แล้วที่เอาเรียกว่าอะไรอะที่เป็นเหมือนแบบ เจดีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบว่ากินของเซนะก็เอามาเล่นต่ออะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกเลยว่า โดยรวมนะคือโชว์ที่แล้วมันอินมากกว่าเพราะว่า หนึ่งคือโชว์ที่แล้วคือแบบระยะเวลามันนานแล้ว มันก็มีเวลาคิดได้นานแต่พอคุณเข้ามาในรายการแล้วคุณแข่งไปแล้วใช่ไหมในระหว่างรายการอะรายการให้เวลาแบบไม่เยอะอะแล้วเขาคิดโชว์ได้ขนาดเนี้ยคือสุดยอดมากๆแล้วอะ คือก็จึ้งอะ แต่โดยรวมอะเราก็ยังจึ้งอยู่ในตอนเปิดแรกๆอะ แต่ในแบบ <laughs> เราระหว่างดูเราก็เคยดูแล้วอะมันก็เลยแบบ แต่มันเป็นศิลปะที่แบบอยากเอามาบอกต่อคือแบบเฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องฟังลูกทุ่งเป็นหรือไม่เป็นเลยนะนี่ก็ไม่ชอบฟังลูกทุ่งนะมาก่อนอะมาดูโชว์อะไรดีๆเลิศๆอย่างนี้เหอะจริงมันเป็นงานศิลปะที่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่เราเวลาเราจะทำงานศิลปะเราจะออกแบบเราจะอะไรเงี้ย เราก็จะอินกับแบบอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็จะแบบเอาไปอยู่ในผลงานของเราแบบไปแบบสร้างสรรค์ผลงานจากความอินความเป็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา ก็เป็นเก่งเนาะคือใครสามารถรู้ได้แบบว่า กระบวนการคิดโชว์แบบเนี้ยทำได้ไงอะเนาะจริงๆนะเนี่ยแบบว่าไม่รู้เลยว่าทำได้ยังไงอะคือมันต้องใช้ คือแบบมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากแล้วคือ คิดกันได้ยังไงอะเนาะจริงๆเป็นแบบอยากมาบอกต่ออะไรดีๆแบบเฮ้ยในประเทศเนี่ยในโลกเนี่ยมันมีโชว์อะไรเลิศๆอย่างงี้ รายการชิงช้าสวรรค์ก็คือเปิดหูเปิดตาว่าโห คนไทยเก่งกันมากแต่แค่แบบว่ามันไม่ได้รับความนิยมขนาดนั้นแบบก็เลยอยากเอามาแบบ มาดูกันเถอะจริงๆ <laughs> อยากเป็นแบบ spokesperson ปะเป็นคนบอกต่อเนาะ ประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ชอบประทับใจโรงเรียนยุพราชทำถึงตลอดเลย I love มากขอบคุณค่ะ